เมื่อกี้ว่าอะไรนะ พูดชัดๆดัง ๆ นะ
ขอค่างานหน่อย
ค่างานโอนไปแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ค่างานค่างานโอนไปแล้ว
โอนไปตอนไหน ขอเงินซื้อชาเขียวหน่อย
ฮะ
ขอเงินซื้อชาเขียวหน่อย
โอมามาเพื่อรีดไถโดยเฉพาะเลยนะ FC กับกับข้าวก็จะเอาไปกินที่ห้อง
สวัสดีค่ะอันนี้ผมช่องพลายทองคำนะคะ
โอ้พูดค่อยเถอะพูดดังๆหน่อย
อยู่โรงพยาบาลพูดดังไม่ได้
ฮะ
อยู่โรงพยาบาลเนาะ
ทำไม
พูดดังไม่ได้
ทำไมจะพูดดังไม่ได้
ก็พูดดังไม่ได้
ไม่อยากเป็นคนดังเหรอ <laughs> ไม่ใช่คนเขาอยากเป็นคนดัง อันนี้อะไรไม่อยากเป็นคนดัง มาทำไมครับนี่
มาหาปู่แต่ปู่อยู่ในห้องนั้นอยู่
ฮะ
มาหาปู่
นายปูอยู่ไหน
ปู่ไปตรวจอยู่
แล้วจะได้เจอกันไหมนี่
คงไม่ได้เจอ
ทำไมถึงว่าคงไม่ได้เจอ
กว่าจะตรวจเสร็จดูคนเยอะก็เยอะ
นู่นมาแล้ว
ไหนมาแต่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มาแต่คนนี้อะสิไม่ปู่ละ
อะ
ปูรออยู่ไม่เสร็จเลย
เนาะ
ไปตั้งหลายที่
เนาะกว่าจะเสร็จไม่เจอหรอกปู่อะอันนั้นน้ำพ่อเนี่ย
แล้ว
น้ำค่อยไปนะ
เอาไปทิ้งแล้วน้ำตัวเอง
แล้วหมอว่ายังไงบ้าง
รอขึ้นชั้นห้าค่ะ เตรียมเข้าห้อง
จะทำ ฮะ
เตรียมเข้าห้องแล้ว
เข้าห้องอะไร
เข้าห้องนอน
แล้วเอ็กซเรย์มาอย่าง
เอ็กซเรย์เสร็จทำเสร็จหมดแล้วค่ะสามห้องไปสามห้อง
หมอว่ายังไงบ้างทีนี้
หมอไม่ได้ว่ายังไงหมอบอกว่า รอเข้าห้องอย่างเดียว รอฉีดยาแล้วก็รอเข้าห้องนอนพักผ่อนรอผ่าตัดอีกวันที่ที่สิบหกเลยค่ะ
อืมจะไปดูคุณปู่ไหมนี่
ไปไหม
ไหนปู่อยู่ไหน
กูนั่งอยู่นู่นไปดูอ่ะ
อ่าเดี๋ยวรอปู่เข้าห้องก่อน อีกนานไหม่จะได้เข้าห้องนี่
ครึ่งชั่วโมง
เนาะนางไม่อยู่พอดีแหละ
ฮะ
นางก็กลับพอดี
เหรอโอ้นี่มาบอกว่า
วันนี้เอาวางไว้นี่แหละไม่หายหรอก
อะไรนะ บอกว่าอะไรนะบอกจะขอกับข้าวไปกินห้องด้วย
อะไร โอ้จอยเกินไป
จะขอกับข้าวไปกินห้องด้วยได้ไหมวะอะไร อะไรจะขนาดนั้น
ไม่เมื่อวานบอกว่าห่อทุเรียนมาให้กินด้วยเด้อเขาว่าอย่างนี้เลย
ไหนทุเรียนที่ไหน
น้องไม่ห่อมา
ลืม
โอ้เขาเขาได้กันเยอะมากเลยทุเรียน
แล้วแมวว่ากินด้วยวะ
เต็มไปหมดเลย
อู้งงจริงๆเลย
ถ้าถ้าถ้าชอบกินทุเรียนต้องไปเป็นลูกน้องไอ้ดาวเลยลูกน้องดาวอะดาวดาวเขามี FC ซื้อให้วันละห้าหกลูกนู่น
ต้องไปเดินตามก้นดาวเด้อ
แม่น่ะ แม่หน่อยกินจนกินไม่ไหวแล้ว หิวไหมนี่
ฮะ
หิวไหมนี่
หิวอะไร
ทุเรียนอ่ะ
หิวอ่ะ
ฮะ
หิว
หิว โอ้ย เป็นยังไงบ้างไปดูคุณปู่คุณปู่เป็นยังไง
เดินไปถึง ไปถามว่าจำหลานได้ไหมจำไม่ได้หรอก เราบอกว่าจำเสียไม่ได้บอกฮะ
ทำไมถึงว่าจะ
คือให้มองหน้าก็โอ๊ยมองไม่เห็นหรอกจำก็จำไม่ได้
แสดงว่าเป็นหลานอยู่นอก นอกอะไรนะ นอกสายตาเขาแล้ว
ไม่ใช่มีการถามอีกเดี๋ยวขี่รถอะไรมา
ฮะ
เขาไม่รู้ไงว่านางอยู่เมือง
เออ
เราก็บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาพัดตกใจเลยนึกว่ามาแต่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์
เออแล้ววันนี้มีเรียนไหมนี่
มีสอบ
สอบกี่วิชาครับ
สอง
สอง ตอนไหนครับ
ตอนบ่าย
โอ้อันนี้ส่งไปเรียนหรือส่งไปเลี้ยงควายเนี่ย <laughs> ฮะฮะส่งไปเรียนหรือส่งไปเลี้ยงควายเนี่ย พูดจาไม่มีหางเสียงเลย <laughs> ควายก็เป็นควายตู้ด้วยนะนี่
ไม่มัวแล้ว
เพราะว่ามันพูดยากอย่าง
มัว
ใช่ไหม
อืม
อืม แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดจะได้ไปจับฉลากให้พ่อไหมนี่
น่าจะได้ไปอยู่
เอาเอาให้แน่แน่นอนบอกอย่าบอกว่าน่าจะ ต้องเอาคำตอบที่แน่นอนชัดเจน
อ๋อ น่าจะก็แสดงว่าได้ไป ถ้าไม่ได้ไปก็คือไม่ได้ไปไง
เอาแล้วไม่ได้ไปใครจะจับมันนะ
ไม่ต้องมอง
อืม
ให้ดาวเรืองไปจับเองเลย
เอาให้ดาวเรืองจับเองเลย
ยอดเลยใจ
ถ้า ถ้าดาวเรืองไปจับเองได้นะดี แต่มันจะทำยังไงจะไปจับเองได้ล่ะ ไม่ใช่ปล่อยไปจะวิ่งเข้าป่าหายเลยวะ จะตามมาที่ไหนอะอืมเออเนาะงานนี้ ก็มีคนตั้งรางวัลไว้ให้แล้วนะ ให้จับได้นะ
เหรอ
อืม
แล้วพ่อเลยให้อะไรนะถ้านางจับได้
เลี้ยง ฮะ
แล้วถ้านางจับได้พ่อให้อะไรนะ
อ่าแล้วทุกวันไม่ให้บอก
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวได้ไงเกี่ยวแล้วเนาะ
ไม่เกี่ยว
เราตั้งรางวัลไว้ให้แล้ว บอกว่า เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันวันนั้นเราว่าจะได้อะไรรางวัลใหญ่ เป็นรางวัลที่ชอบด้วยนะพ่อดูแล้ว
อะไรล่ะ
อ๋องั้นก็เก็บไว้ก่อนไงต้องลุ้นแล้วต้องไปจับให้ได้ด้วย ถ้าจับไม่ได้ก็ไม่ได้รางวัลชิ้นนั้นโอเค
โอเค
นะจะจะใช้มือไหนจับหน่อยดูดิ
ไม่รู้คิดอยู่
เอาแล้วถนัดมือไหน
ค่ะมือนี้
มือไหนมือนี้นะ
มือซ้าย
ฮะ
มือซ้าย
เออถนัดมือไหนก็ใช้มือนั้นแหละ
ใช่เหรอ ข้างไหนมันโชคดีกว่ากันเหรอ
เอา
พูดอะไรนะเมื่อกี้นะ
ข้างไหนมันโชคดีกว่ากันเหรอ
เอาก็คิดเอาเอง
นางก็ไม่รู้นะที่อยู่
ตอนนี้ความหวังอยู่อยู่ที่ตัวเองคนเดียวแล้วนะ <laughs> ต้องไปนอนสวดมนต์แล้วก็ อันนี้จิตอธิษฐานจิตให้ดีๆเด้อไม่งั้นไม่ได้แล้ว โอ้คิดหนักเลย FC ดู ตอนนี้คิดหนักแล้วลุงกุซ่าต้องต้องปลอบขวัญแล้วอืมตอนนี้เรานั่งรอคุณปู่อยู่นะครับ FC เดี๋ยวเรารออีกสักพักคุณปู่เข้าห้องก็น่าจะโอเคลงตัวกันนะครับผมอะเดี๋ยวรอติดตามต่อไปครับ เมื่อกี้ว่าอะไรนะพูดชัดๆดัง ๆ นะ
ขอค่างานหน่อย
ค่างานโอนไปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ค่างานค่างานโอนไปแล้ว
โอนมาตอนไหน
เออไม่รู้ก็อยู่ไป
ไม่เยอะเขาโอนมาแต่ค่ากินแค่พันเดียวเอง
เนาะ เออก็นั่นแหละ รวมกันแล้ว
ไม่รวมไม่คนละอย่าง
ไม่เมื่อกี้นะเมื่อกี้ที่ว่าอะไรนะ
ขอเงินซื้อชาเขียวหน่อย
ฮะ
ขอเงินซื้อชาเขียวหน่อย
โอมามาเพื่อรีดไถโดยเฉพาะเลยนะ FC กับกับข้าวก็จะเอาไปกินที่ห้อง ยังจะมาขอเงินซื้อชาเขียวอีกโอ้ใครมันจะร้ายขนาดนี้ FC ดู ถามพ่อไหมว่าพ่อมีหรือไม่มี ขออย่างเดียวเลย เออ
เมื่อเช้าแม่ไม่ให้มาบอ
ฮะ
เมื่อเช้าแม่ไม่ให้มาบอ
ฮะนู่นเขาให้คนนู้นนู่นนู่นเขาให้คนนู้น
เอาคนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลเนาะพ่อไม่ได้อยู่เขาก็ต้องให้มาสิไม่เติมค่าน้ำมันไม่เติมอะไรบอ
น้ำมันก็เติมไว้เต็มเมื่อวานแล้วไงเขาเติมให้แล้ว ก็เลยเขาไม่ให้อะเอาไป
เหรอ ไม่พอซื้อขนมไปให้ปู่กินอีกเลย
ฮะ
ยี่สิบบาทจะพออะไรอยู่
ทำไม
ขนมก็ยังไม่พอซื้อเลย
ซื้อขนมให้ปู่อีก เป็นมีข้ออ้างด้วยว่าจะซื้อขนมให้ปู่
เอ้า ยี่ห้า
ซื้อขนมอะไรให้ปู่เอาถามก่อน
ขนมปัง
ปู่ไม่ชอบ
ปู่ก็กินขนมอะไรได้บ้างนอกจากขนมปัง
เออ เดี๋ยวรอดูนะครับ FC ว่าจะซื้อขนมอะไรไปให้คุณปู่
ทำตัวนอนอะไร
เอา FC ตอนนี้ เจ้าหนี้บุกมาทวงหนี้ผมถึงโรงพยาบาลเลยครับ ตอนนี้นะ
เอาสิ
ตอนนี้ก็สำเร็จไปแล้วทวงหนี้ไปไปหนึ่งอย่างแล้วไหนได้อะไรมาไหนบอกว่าจะซื้ออะไรมาฝากปู่
นี่ไงขนมปังแต่ปู่ก็ไม่กิน
หึ
กล้วยกล้วยซี่ก็ไม่กระเตือน
โอ้โหดู
เอาน้ำบ่
ตักกับ ตักกับข้าวให้ปู่ดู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 
เปลี่ยนบานเปลี่ยน
ดูไม่ทันใจปู่ปู่ตักเองเลย จะจะป้อนปู่อะ
ฮะ
จะป้อนปู่บ่ป้อนไม่ทันปู่ปู่กินเองเลยทีนี้
ไปป้อนแล้วปู่กินเองดีกว่า
ปู่บอก
โอ้
ช้อนไม่ทัน
ทวงหนี้ผมได้กินแต่ตัวเองเลยครับ FC ดู ไม่คิดถึงเจ้าของเจ้าของคะแนนเลยนะ ไม่คิดถึงเจ้าของคะแนนเลยนะ ดูสองคนเขา
ร้อยหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่พอจ่ายค่าของกับน้ำกับขนมเลย
เอาน้ำแก้วเท่าไหร่
แค่เห็นว่า
อาจจะไม่รู้เหรอเธอเป็นคน
ไม่รู้มัน อันนี้มันห้าสิบบาท มันเป็นร้อยห้าสิบห้า
ฮะร้อยห้าสิบห้าเลยเหรอ
ก็แสดง
อันนี้แก้วละห้าสิบ
เออ
เออ
ใช่เหรอร้อยห้าสิบห้าอันนี้มันห้าสิบบาท
เอา
อันนี้น่าจะสี่สิบห้าหรือเปล่า
โอ้โห
เออ
ดู ใครจะรับผิดชอบครับ ลุงคุณซ่า ลุงคุณซ่าต้องรับผิดชอบด่วน เจ้าหนี้มาทวงผมแล้ว ลุงคุณซ่ารับผิดชอบด่วนนะครับผม อ่า ตอนนี้คุณปู่ก็เสร็จทุกอย่างแล้วนะ FC รอแค่ว่าไปเข้าตึกนอนรอวันที่ยี่หกผ่าตัดแน่นอนเลยใช่ไหมนี่ ต้องผ่าตัดแน่นอนเลย กี่โมงครับ
เช้าแต่เช้าค่ะหมอบอกว่าตั้งแต่หลังเที่ยงคืนให้งดน้ำงดอาหาร
อืม
จนถึงหกโมงเช้า
อืม
เพราะว่าแต่แต่เช้าผ่าตัดแต่เช้า
โอเคนะ
วันที่สิบหก
ที่ยี่สิบหกนะครับ FC ต้องผ่าตัดแน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ยี่ห้ายี่ห้าคงจะไม่ได้มาเด้อเดี๋ยวจะรอมาวันที่ยี่หกเลยทีเดียวนะ อาจจะสายๆหน่อยนะครับมาเยี่ยม รอดู
ไม่บอกพ่อ
อะไร
บอกว่าพ่อมาก็ไปกับพ่อพ่อไงวันพุธเพราะว่าพฤหัสก็ไปจับฉลากพอดี
ใคร
กระปอมน้อย
เจ้าหนี้เนี่ย
ได้แล้ว
เจ้าหนี้จะกลับพร้อมผมอีกแล้ว FC เตรียมตัว เตรียมตัวให้ดีนะ เจ้าหนี้จะกลับไปทำอะไร <laughs> งานนี้คิดหนักอยู่นะ ผมคิดหนักอยู่นะครับ ผมงานนี้กลับถ้าโอ้ถือโอกาสเลยนะครับ ผม เดี๋ยวเราก็รอดูอีกทีว่าหลังจากการผ่าตัดคุณปู่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ FC อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ รักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่คอยรักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า คลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ